สั่งอะไรมาอีกคะวันนี้
โอ้โห <laughs> มาลุ้นกันนะฮะ นี่
โอ้โหกล่องใหญ่มากเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ
เออกองใหญ่มากเลย
เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ กัน
โห วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราสั่งอะไรมา
นะครับหนึ่งนะ ก็เป็นบอนกระดาษยักษ์
มาแล้วนะคะหนึ่งต้น
ครับ
สองต้น
สามต้นวันนี้ได้สามต้น
สั่งมาสามต้นโอ้โห
อืมสามต้น
ชื่ออะไรเอ่ย
คือเป็นบอนกระดาษยักษ์ อืม
นี่คือหน้าตาบอนกระดาษยักษ์นะคะ
ครับก็
ขอดูหน่อยเดี๋ยวหลบแดดแป๊บนึง <laughs> เออนะคะ
นี่ครับ
แต่อันนี้ไม่มีใบใช่ไหม
ไม่มีใบเดี๋ยวเลี้ยงก่อน
เลี้ยงก่อนนะคะ
ก็ผสมผสานเนาะเรา เราเล่นบอนเราต้องต้องผสมผสาน เพราะว่ายิ่งมีหลายสายพันธุ์มันก็น่ามอง มัน คือบอนเนี่ยชอบตรงที่ว่ามันมีความหลากหลาย นี่เนี่ยต้นมาแบบนี้ อ่ะเดี๋ยววางที่นี้ก่อนเดี๋ยวแกะก่อนเดี๋ยววันนี้ลงกระถางเลย
โอ้โห รากเขานี่นะ
อืม
ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ
อันนี้อาจจะไม่ลงกระถางนี่ลงดินเลยดีกว่าเพราะว่าเขา
ทำเป็นพันเลยเนาะ
อืมไว้แต่เป็นต้นพันธุ์
กระดาษยักษ์
ครับเขาบอกว่ามันใหญ่มากอะใบใหญ่มาก ใบใหญ่เหมือนใบกล้วยเลย คือ บางทีบอนก็ความสวยงามความชอบแตกต่างกันนะจริงๆแล้วอ่ะนี่
โอ้โหอันนี้ก็
นะครับ คือความชอบไม่เหมือนกันความสวยความหลากหลายคือถ้ามีแต่แบบเดียวมันก็จืด มันต้องมีหลากหลาย ถ้าเราจะเล่นบอนเราก็ต้องเล่นแบบเรียกว่าให้มีการผสมผสานอย่างที่นี่ก็ผสมผสานกับไม้ป่าอยู่แล้ว ที่นี่เราทำเพราะมันเป็นการผสมผสานอยู่แล้ว นี่นะครับสามต้น
สามต้น
เดี๋ยว เอางี้
จะไปลงดินเลยไหม
เดี๋ยวไปลงดินเดี๋ยวลงลงแปลงเลยเดี๋ยวไปกบลงแปลง
นี่นะคะก็เตรียมหลุมไว้ ลงแล้วนะคะ นี่
ตรงนี้มันใกล้หัวเพียง
ใกล้น้ำนะคะ
อืมใกล้หัวเพียง อ่ะเดี๋ยวปลูก อันนี้ต้นหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากบอนมันไม่ได้ยากหรอก ปลูกง่ายๆเดี๋ยวพอมันโตไปมันก็จะสวย นะครับใบมันใหญ่ ผสมผสานกับพื้นที่ปลูกไม้ป่า เราต้องสร้างบรรยากาศ ควบคู่กันไปด้วย ที่นี่ไม่ได้ปลูกบอนอย่างเดียวครับปลูกไม้ป่าไม้ผสมผสาน อืม เนี่ยครับ
เสร็จแล้วต้นหนึ่ง
แค่นี้ง่าย ง่ายครับพื้นที่อย่าปล่อยให้มันว่างนะไม่งั้นหญ้าขึ้น อ่ะเดี๋ยวต้นต่อไปนะครับ นะครับ เพราะตรงนี้หัวเวียงอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ อ่าตรงนี้อีกต้นนึง
ทั้งหมดก็เป็นสามต้นนะคะ นี
ครับ
่
เป็นแม่พันธุ์เดี๋ยวไปกดเปิดน้ำนะ
อ่ะลองเปิดน้ำดูนะคะ
เปิดน้ำรถเลย
ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามต้น วันไหนที่เขาโตเดี๋ยวเราจะพามาชมกันนะคะ อันนี้ก็กำลังจะเปิดน้ำนะคะ ลองดูว่าหัวเหวี่ยงจะถึงไหม น้ำจะถึงเขาไหมนะคะ ลองเปิดน้ำดูได้เลยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อ่า น้ำมาแล้วนะคะ ลองดูนะคะ น้ำกำลังมานะคะ รอแป๊บหนึ่ง โอ้โห น้ำตรงนี้ <laughs> น้ำมาแล้วนะคะ
อืม
นี่เขาก็โดนน้ำไปด้วย นี่นะคะ
รดน้ำเลย
รดน้ำไปด้วยเลยนะคะ โอ้โห ดีมากเลยเนาะ นี่นะคะ เวลาว่างๆพี่กบก็จะปลูกบอนพร้อมกับไม้ป่านะคะ ในสวนที่ไร่วิบูลย์เพ็งด้วยนะคะ
สร้างบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากๆนะคะ ไม่ร้อน เพราะว่าเรามีต้นไม้เยอะนะคะ นี่นะคะ ท่านใดที่มีบริเวณรอบๆในสวนในป่านะคะ ก็ปลูกทิ้งไว้ได้นะคะ ปลูกเอาไว้ดูบรรยากาศนะคะ นี่
เดี๋ยวพี่กบจะเอาบอนกระดาษด่าง ลง ลงดินเลยตรงนี้ สองต้นนี้ เพราะว่ามัน มัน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 โอเคนะ
ดินได้เนาะ
ให้ดินได้อยู่แล้วตรงเนี้ยสองว่างสองจุด อืม
อ๋อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไปดูต้นอื่นเพิ่มเติมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สามต้นเนาะบอนกระดาษยักษ์ วันนี้นะคะ
อืม
วันนี้ก็สวัสดีค่ะ